นะครับเก็บเลย เอาผิดผิดผิดออกเลย
ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องมันคอยรด
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชูชีพงามเสงี่ยม หมู่หก ตำบลสองลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ปลูกพืชสวนผัก มีมะเขือ มีถั่วฝักยาว มีแตงกวาพริก พริกงามไหมครับ
งามมาก
งามนะ พริกงามโอเค แบ่งปันกับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับ อันนี้ถั่วพูมะละกอ มังคุด กล้วย มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ อันนี้ถั่วพู รู้สึกมันจะเป็นพันธุ์ดูไบครับ อืม นี่พริก
ปลูกงามดีปลูกงามดี
กล้วย อันนี้ร้านร้านร้านทันสมัยนะครับ ร้านทันสมัยลงทุนน้อยหน่อยอ่ามีพริกก็งาม อันนี้ก็งาม อันนี้พันธุ์ดูไบเห็นไหมครับ กล้วยก็งามครับมะละกอก็งามครับ
ปลูกปลูกฝากเดี๋ยวฝากลงมา
อันนี้ดูถั่วครับ ดูถั่ว ดูถั่ว
ถั่วฝักยาวงามดีเดี๋ยวฝากฝากลงมี
ดูถั่วดูถั่ว ใคร นะหาปลูกงามไหมงามเนาะ
สั่งร้านลง
เออ ก็มีกำลังใจนะ
แนวทาง
ที่ที่ปลูกคือ หลังจากเกษียณมาแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรว่างๆ ก็เลยคิดจะปลูก เพื่อให้พี่น้องได้กินกัน
ฮะ
ในชุมชนเนาะ เราจะได้เอาไว้กินประหยัด แล้วก็พอเพียง คือจะได้ออกกำลังกาย จะได้พักผ่อน จะได้อยู่กับเขาอย่างนี้มันมีความสุขเยอะนะครับ ตอนเย็นเราไม่รู้จะทำอะไร เราก็มาหยิบดู หยิบใบดู เออ มองดูว่าเออ วันนี้เขา โอเคไหม เออมีตัวแมลงไหม แต่ สวนนี้ไม่ค่อยใช้สารเคมีนะครับ เอ่อ สวนนี้อาจจะเป็นเอ่อใช้พวกเอ่อชีวภาพช่วยฉีดเอ่อและอาจจะเป็นสะเดา อาจจะเป็นเอ่อ ไข่ตะไคร้อะไรก็ได้ที่ใส่แล้วไปพ่นไปฉีดมัน นะเห็นไหมอาจจะมีรอยผุๆบ้าง เพราะเราไม่อยากใช้สารเคมี เพราะมันจะได้ ปลอดภัยสรุปแล้วคือที่เราปลูกพอเวลาเห็นมันมี เช่นนี้ฝักสวย เราก็มีความภาคภูมิใจ นะมีความสุข ถึงจะมีไม่มาก แต่มันคือเป็นการออเดิร์ฟที่เรา อยากทำ คือคือหัวใจมันอยากทำอะครับ แล้วก็มีความสุขได้ออกกำลังกาย เออไม่เหงา แล้วจะสุขภาพเราก็จะโอเค เลือดลมจะเดินสะดวก เราก็ไม่หงุดหงิด ใครอยาก ทำแบบนี้ ปลูกอย่างนี้เพื่อพอเพียง พอพอเพียงปั๊บเราก็จะประหยัด รายจ่าย สมมติว่าเราจะต้องไปซื้ออีกยี่สิบแต่เราเก็บตรงยี่สิบไปกิน แล้วเอายี่สิบอะไปซื้ออย่างอื่น มันจะได้ลดต้นทุน เพราะเออ เท่าเราลดต้นทุนเท่าไหร่ เราก็ไม่ลำบากครับเศรษฐกิจต้องพอเพียงขอให้พอเพียง แล้วมันก็จะไม่ลำบากเชิญมาปลูกเลยครับ ในกระถางก็ได้ในถุงดำก็ได้ใส่ข้างบ้านมีที่นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เราปลูกเป็นถุงๆใส่เอ่อเป็นเรียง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  แล้วเราก็รดน้ำดูแลเขาแล้วเขาจะเจริญงอกงามแล้วเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ที่เรา อยากทำ วันนี้ผมขอบคุณทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่พงษ์มีบุญแล้วก็
ครับผม
ในช่างแก๊ป
อ่า
<laughs> แล้ว
ครับครับผม
ผู้ช่วยรักเล่
อ่าอ่า
ผู้ช่วยเขาที่ช่วยเป็นแรงผลักดัน ช่วยเป็นแรงผลักดันที่ให้มีสวน สวนผัก ริมรั้ว ที่มันกินได้ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณเอ่อแล้วก็ขอบคุณสท
แล้วก็หน่วยงาน
เอ่อสมาชิกสทนายกหัตถภูมิใจทับทิมแล้วก็ น้องๆ
กำนัน
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทั้งหลาย ก็ที่เป็นแรงผลักดันให้มาทำตรงนี้
ฮะหน้าแล้งเอาน้ำ
เอ่อหน้าแล้งก็เอาดีมากนะหน้าแล้งเอ่อทางเทศบาลยังเอาน้ำมาให้ไม่งั้นไม่รอดนะครับ
เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต
ผู้นำต้องทำก่อนเฮ้
จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้